You make me feel so.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ มีช่างอีกคนหนึ่งครับมาแนะนำนะครับอันนี้คือช่างบิ๊กนะครับช่างบิ๊กนครปฐมครับ เป็นช่างฝีมืออีกคนหนึ่งครับซึ่งผมเคยนำเสนอผลงานของน้องเขาไปแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้น้องเขามีผลงานใหม่ๆนะครับคือ คือกำไลข้อมือครับเชือกถักข้อมือครับนี่ครับ ลายสวยคลาสสิกมากเลยครับ ที่ที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยมอย่างสูงสุดคือครับคือ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ครับ ตอนนี้ครับยอดสั่งจองเยอะแยะมากมายเลยครับนี่คือผลงานของน้องเขานะครับ นี่ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะ สั่งก็โทรสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เบอร์โทรของน้องบิ๊กก็คือศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สี่ หก สาม ห้า สาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สี่ หก สาม ห้า สาม นะครับ เพื่อนๆคนไหนดูผลงานของน้องเลยแล้วอยากโทรสั่งก็ได้เลยนะครับ ลงเบอร์ไว้ก็จะมี ไลน์ขึ้นนะครับ นี่ครับสุดยอดฝีมือจริงๆครับตอนนี้กำลังกำลังมาแรงมากเลยครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์หลวงนะครับขอได้ไหว้รับนะครับผม นี่ครับเด็กวัดเจดีย์หลวง ถักน้องบิ๊กบอกถักแทบไม่ทันนะครับช่วงนี้ครับ นี่ครับ ลายแต่ละลายคลาสสิกแล้วก็สวยงามครับเป็น นี่ครับน้องบิ๊กก็กำลังจะถักไว้ให้เพื่อนๆอยู่ครับนี่ครับ ผลงานแต่ละชิ้นนี่รายละเอียด สุดยอดมากเลยครับผม น้องบิ๊กจะไม่มีหน้าร้านนะครับจะขายทางออนไลน์อย่างเดียวครับเพื่อนๆจะโทรสั่ง หรือว่าอยาก เอาเอาผลงานเอาวัตถุมงคล ไปให้น้องบิ๊กถักก็โทรติดต่อได้นะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยถักงานถักต่างๆฝีมือน้องเขาละเอียดมากครับ อาจจะเป็นมือหนึ่งจากนครปฐมเลยก็ว่าได้ครับนี่ครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับสำหรับงานถักของ น้องบิ๊กนะครับ ก็ นี่ครับฝากผลงานไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาอีกคนหนึ่งนะครับน้องบิ๊กนครปฐมครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สี่ หก สาม ห้า สาม นะครับติดต่อเบอร์โทร หรือ อยากเอา วัตถุมงคลให้น้องเขาถักก็ เชิญได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้ไม่ว่าจะเป็นสายตะกรุด นี่ครับที่กำลังมาแรงสุดๆก็คือ ไอ้ไข่นี่แหละครับไอ้ไข่หรือตาไข่แห่งเด็กวัดเจดีย์หลวงนะครับนี่ครับ จะถักเป็นลายข้อมือสีดำหรือว่าสีแบบคลาสสิก ผสมสีได้หมดนะครับ นี่ครับ หรือเพื่อนๆจะให้น้องบิ๊กเป็นคนออกแบบก็ได้นะครับ เขาก็ทำได้ครับ หรือเราเราจะเขียนแบบไปให้น้องเขาออกแบบให้ก็ได้ครับ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะครับผม นี่ครับผลงานไม่ธรรมดาจริงๆครับผม นี่ครับผมชอบมากเลยครับ สวยงามนะครับ เหมือนเป็นแฟชั่นอีก อันนี้ฝีมือการถักล้วนๆนะครับ เป็น นี่ครับกรอบพระสวยงามมากเลยครับผม นี่ก็เป็นอีกลวดลายหนึ่งครับที่คลาสสิกสวยงาม ผลงานของน้องบิ๊กแต่ละชิ้นนี่ผมว่ามันสุดยอดนะครับ ละเอียดแล้วก็เก็บงานได้สวยงามมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ละชิ้นครับ นี่เป็นสามห่วง นี่เป็นข้อมือ ข้อมือก็มีหลายแบบนะครับ ข้อมือ แต่ละแบบก็จะไม่ซ้ำกันครับ นี่ครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนจัดให้เลยนะครับ จัดให้เลยนี่ นี่แบบปรับได้นะครับ ปรับได้ ปรับได้รูดได้ นี่ครับของลูกค้าส่งมาให้น้องบิ๊กถักครับ จะถักเป็นข้อมือนะครับนี่ครับ เพื่อนๆที่ติดต่อไป ก็ต้องรอตามคิวนะครับ เพราะว่าคิวน้องบิ๊กก็มีมีเยอะครับตอนนี้ แต่ก็รับงานไปเรื่อยๆครับ ก็จะทยอยทำให้เพื่อนๆ ตามคิวนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ วัตถุมงคลที่มาแรงจริงๆก็คือไอ้ไข่นี่แหละครับ ไอ้ไข่เจดีย์เด็กวัดเจดีย์หลวงนี่แหละครับ นี่ครับ ถักกรอบพระก็สวยนะครับนี่ครับ นี่นะครับน้องบิ๊กสมัยก่อนเขาก็จะมีหน้าร้านครับ สมัยนี้ก็ไม่มีเวลาไปขายแล้วครับ แค่ถักก็ไม่ทันแล้วครับ นี่ดูสิ ลายนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ สวยงามมากเลยครับ สีแดงผสมดำครับนี่ครับ ดูด้านข้าง การเก็บงานครับนี่ครับ ละเอียดมากทุกขั้นตอนนะครับ รับรองว่าใส่ไปแล้วก็คุ้มค่าครับ คุ้มค่านี่ครับ ทั้งเข้มขลังทั้งสวยงามคลาสสิกไปด้วย นี่ครับ สลับดำแดงครับ ลายนี้นี่ผลงานสุดยอดจริงๆครับ ถ้าใครชอบความเข้มขลังแบบสีดำคลาสสิกก็ได้เลยครับเนี่ยครับ สีดำล้วนๆก็มีครับ นี่แบบหลายๆห่วงน้องเขาก็ทำให้นะครับ นี่แบบแน่นแบบละเอียดสามห่วงเก้าห่วง แล้วแต่ ลูกค้าจะสั่งนะครับผม เพื่อนๆทางสปป.ลาวก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเผื่ออยาก ได้งานไป ใส่ครับผมนี่ครับสวยๆงามๆครับนี่น้องเขาก็นั่งถักอยู่ครับ นี่คือน้องบิ๊กนะครับน้องบิ๊ก นี่สมัยก่อนน้องเขาก็จะไปขายตามนัดครับ ทุกวันนี้ก็น้องบอกว่าไม่มีหน้าร้านแล้วครับ รับงานถักอย่างเดียวแล้วก็ส่งทางออนไลน์ครับผม ถักขายทางออนไลน์ครับนี่ครับ ผลงานสวยๆทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากน้องบิ๊กไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ